ผิดข้อไหนคะ คือ อุ้ย อันนี้อะไรเนี่ย Forklift เนอะถ้าเกิดว่า เอ่อ Forklift นะคะ เราอยู่ในสภาพนี้ค่ะ ก็คือ อุ้ย งา งา มันก็แบบ เออ ไม่ได้เนอะ แล้วก็มันดูเก่าดูเยินมากเลยอะดูแบบ อุ้ย เสาก็หายจ้า เฮ้ย มันอยู่ในสภาพที่ยังแบบขนของได้อยู่หรอ ไม่ได้สิ ข้อกำหนด ISO เก้าพันหนึ่ง บอกว่าเราจะต้องทำการตรวจเช็คสภาพนะคะ ของอุปกรณ์ที่ใช้ในการแบบเอ่อผลิตนะคะ ซึ่งเราเรียกกลุ่มหมวดนี้ว่าโครงสร้างพื้นฐานค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Forklift เป็น Crane เป็นระบบสาธารณูปโภคนะคะ เป็นอุปกรณ์สารสนเทศหรือว่าเป็นเครื่องจักรนะคะ แต่ถ้าอุ้ย Forklift อยู่ในสภาพนี้นะคะ ไม่น่าจะดีแน่นะคะ อันเนี้ยผิดข้อกำหนดค่ะ ผิดข้อ เจ็ด หนึ่ง สาม นะคะ ในระบบ ISO เก้าพันหนึ่ง ค่ะ ที่บอกว่าเราจะต้องดูแลโครงสร้างพื้นฐานนะคะ ให้ดีงามแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างดีค่ะ อันหมายไปถึงว่าเราจะต้องมีในเรื่องของการตรวจเช็ค การดูแลสภาพการ พี เอ็ม นะคะ มันจะได้ใช้งานได้ very good ค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ไม่เอานะจ๊ะ ผิด เจ็ด หนึ่ง สาม นะจ๊ะเธอจ๋า ก็ฝากทุกคนนะคะ ไปประยุกต์ใช้ข้อกำหนดให้ถูกต้องกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำระบบ ISO ค่ะ